เตือนด่วน จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนถึงมวลอากาศเย็น ที่จะเข้ามาช้อนปะทะกับความร้อนชื้นในบริเวณประเทศไทย ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้น ซึ่งคลิปนี้ขอแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเกิดพายุฤดูร้อน โดยจะเป็นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง และจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนถึงลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทย รวมถึงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ได้มีการแจ้งเตือนถึงพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัย ที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และลูกเห็บตก ที่อาจส่งผลกระทบทำให้บ้านเรือนของพ่อแม่พี่น้องพังเสียหายได้โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยง ประกอบกับทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สองแล้ว โดยมีใจความว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก กับมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้โดยจะเริ่มส่งผลกระทบในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน ส่วนภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และทางด้านทิศตะวันออกของภาคเหนือ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป โดยพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก จะกระจายตัวเป็นหย่อมๆ โดยในบริเวณภาคเหนือได้แก่บริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการ บริเวณภาคตะวันออก ที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงขอแจ้งพ่อแม่พี่น้องในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ให้ติดตามข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ถึงแม้ว่าบริเวณตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และพื้นที่ภาคกลางบางแห่ง ไม่มีรายชื่อจังหวัด ดังที่ได้กล่าวไว้แล้วข้างต้นก็ตาม แต่ก็อยู่ในเกณฑ์พื้นที่เสี่ยงภัยที่มีโอกาสโดนพายุฤดูร้อนเช่นกัน เนื่องจากการปะทะของมวลอากาศที่เคลื่อนตัวเข้าปกคลุม จึงอาจทำให้เกิดฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง พร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์สภาพอากาศที่อาจเกิดขึ้น หากมีพายุฤดูร้อนในบริเวณพื้นที่ใด ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่า สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรในระยะนี้เอาไว้ด้วย ทั้งนี้ขอแจ้งไปยังพ่อแม่พี่น้องบางท่านที่ยังไม่เข้าใจถึงสภาพอากาศในช่วงนี้ เนื่องจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นนี้ จะกระจายตัวเกิดขึ้นเป็นหย่อมๆบางพื้นที่ ไม่ได้เกิดขึ้นปกคลุมในทุกพื้นที่นะคะ บางพื้นที่อาจมีฝนตกหนักลมกระโชกแรง บางพื้นที่อาจมีเพียงลมกระโชกแรงแต่ไม่มีฝน ในขณะที่บางพื้นที่อาจเจอกับพายุลูกเห็บ แต่ในขณะเดียวกันก็อาจมีพื้นที่ที่ไม่ได้รับผลกระทบใดๆ แต่ที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยารวมถึงทางเราได้แจ้งเตือนไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน นั่นก็เพื่อหากผู้ใดประสบภัยจะได้รู้ทางหนีทีไล่และเตรียมตัวป้องกันได้ทันนั่นเอง ส่วนลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ หลายพื้นที่ยังมีความร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิหลายพื้นที่ยังคงทำสถิติสูงสุดได้ที่ สามสิบแปดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรายังคงพัดนำความชื้นเข้ามาเสริมอย่างต่อเนื่องจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกซึ่งนอกจากจะมีฝนฟ้าคะนองแล้วจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งด้วย ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่งร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่จากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจากปัจจัยที่ส่งอิทธิพลต่อลักษณะอากาศดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมา นครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆบางส่วนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ส สิบสองถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยช่วงนี้ยังคงมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร จากแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวยังเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนอีกทั้งจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นซึ่งเป็นที่แน่นอนว่าอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพของหลายๆท่านรวมถึงแอดมินเองที่ตอนนี้ก็เป็นหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงขอเน้นย้ำให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะพร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศแบบต่อเนื่องหากมีปัจจัยใดเข้ามาเสริมหรือสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจ กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ